วิดีโอแล้วได้บัดนี้
มันมากพี่เลอนี่นะมันมากพี่เลอนี่หนัก
เออพี่น้องเอ้ยอันนี้มัน
โอ้พอดีนักครับ
ได้ มาเห็น สงสัยมัน มันมากอย่างเนาะอันนี้เป็นอันนี้ เป็นเครื่อง เป็นอันนี้จะเป็นอาวุธสงครามบ่ในแบบนี้เนาะ รุ่นตะเก้าตะแก่เพิ่นน่ะ
โอ้พอดีดึก
สมัยนี้เออ มากมันมันหมุนมากคือหมักบุญนี่เดี๋ยวจับขึ้นมาเบิ่งดูนี่เออค่อยๆจับเดี๋ยวแตกเลย
น้ำหนัก
ยันแตกน้ำหนัก
ซ้ำกับบังบุญ
ได้ฮอลโลบ่
ซ้ำกับบังบุญ
หมักบุญเนาะแต่ว่าตัวนี้ยังเป็นไซอยู่เนาะอันนี้ยังยังมากเป็นมากเหลืองๆในนี่เนาะ แต่ รุ่นไทเฮาเนาะก็คือสิบ่ฮู้ดอกว่าแม่นมากบุ้มบีบ่เลยแม่นมากอันใด มันแม่นสมัยพุ่นละศึกฝรั่งพุ่นละเบิ่งนี่นะ ดอนนี้เนาะ เออนี่นี่ตัวนี้ยังเป็นไส้ยาว และไส้ยาวมันตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวโอกาสดีก็สิมา
เออมันจะจะมีลูกลูกน้อยๆลูกนี้แหละมุนๆในนี้แหละ คือ อันมันมันออกในนี้เนาะเออเป็นในนี้แต่ว่าอันทางนี้มันจะเป็นหัวเป็นเป็นแก๊ปด้วยอันนี้เนี่ยจะไปจับได้เลย เออแล้วอันพวกนี้นี่มันยาวเนาะ ยาวยาวความยาวมันได้ฮอต
เมตรห้าสิบ
เมตรสาวเนาะ ไซส์หนึ่งความยาวของมันจะ เป็นประมาณอยู่ เมตรสาวซะ
หนึ่งลูกสองลูกสาม
เมตรสาวแล้ว
สี่ลูกห้า
แล้วมันบอกตัวนี้นี่มันยังอยู่ยังจักยังจักแท่งนี่ตัวนี้เนาะ ตัวนี้นี่มันหนึ่งสองสาม
สี่ห้า
สามสี่ ห้าหก
หกตัวนี้
หกประมาณเจ็ดหรือแปดแท่งนี่แหละตัวนี้ครู อย่างแต่แม่คันไล่เฉลี่ย แท่งนึงมันมีกาว่าจากลูกนี่ แท่งตัวนี้เนาะ
หนึ่ง
เออลองลองลองนับตัวนี้สมมุติว่าซะนี่
หก
เนาะ
เจ็ดนี่ก็เป็นโนลูกนี่แปด
อ่า
เก้า สิบ
อ่า
สิบเอ็ด สองสิบสาม สิบ
สี่สิบห้าสิบหกขนาดสั้นๆสำนั้นได้น่ะ สิบหกเนาะบัดนี้ตัวนี้นี่ แล้วนะ ประมาณอยู่ สามสามสิบถึงสี่สิบเนาะเบื้องนี้นะแท่งนี้นะควบ
หนึ่งสอง
หรือว่าห้าสิบประมาณนั้นแหละตัวนี้เนาะ
ตัวนี้ห้าลูกตัวนี้
แต่ว่า เราก็เพิ่งมาเห็นเนาะน้องสายบอกว่าเพิ่นเห็นก็เลยมาเบิ่ง มาเบิ่งเพิ่นว่า มากมันจะอยู่ทางพุ่นเนาะ เกื้อนตกลงไปตามห้องพุ่นห้องพุ่นตามห้องนั้นจะอาจจะมีอยู่หลายเพิ่นว่าหลายว่าซั่นเด้แถวห้องพุ่นเนาะ แต่ว่ามาแล้ว บ่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้มาแล้วน้ำท่วมได้เบิ่งนี่นะ น้ำท่วมแล้วก็ซึ่งใส่มันจะเป็นขี้ตมเนาะแถวนั้น อืมขี้ตม แล้ว อันนี้มันจะมี อันนี้มันจะมีสงสัยแม่น เพิ่นมาแต่พุ่นหรือว่ามีคนมาลักปาดบ่อันนี้น่ะเนาะแล้วเป็นแค้วนี่ข้าพเจ้าก็บ่ฮู้ได้
นี่รหัสเลขนะ
แค้ว มันก็ยังยังมี ยังมีอันนั้นอยู่เนาะเป็น ทางข้างเนี่ยติดเป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่า ก็ เออนี่ตัวนี้ เป็นภาษาอังกฤษเนาะแต่ว่าก็ เห็นได้บ่เห็นได้ไปเสียแหละอันนี้ก็ได้นี่ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ว่าก็รุ่นสิแม่น รุ่นเฮาคือสิบ่ทันเกิดดอกเบิ่งนี่นะ สมัยนั้นน่ะเนาะนี่ จะเป็นหนังสือเนาะ หนังสือเต็ม หนังสืออยู่นี่เนาะ ก็เห็นได้บ่เห็นได้แล้วมันจะมีขี้เมียงติดได้เนาะ เป็นภาษาเนาะ
เลือก
ของแท้ แต่ว่าก็เป็นลูกมาในนี้ ลูกมันจะคือหมกบุญ <laughs> ลูก นั่นนี่นะอันนี้ ตัวนี้สงสัยมันแตกแตกแตกบุหมด
โอ้ย นะ มาที่มาบักบุญไปตีนี่นะ
อย่าเบาแม่อย่าบอกแม่ เราออกจากพุ่นมานี่
ตอกไม้ขยุง
แล้วก็มา
ตอกไม้ขยุง
แล้วก็มานี่ ที่สงสัยจะแม่น จะเป็น ตัวนี้ก็ยังเก็บได้เศษหนึ่งเนาะเอาไปไว้กองไว้พุ่นเนาะบ่อนที่ถ่ายที่แม่นตัวนี้แม่นบ่อน ขุมอันที่เพิ่นทิมมันแหละเบิ่งนี่เนาะมันจะค่อยเลิก ป่านนี้เนาะ เออตัวนี้นะ มันมาก เป็นทิมมันแหละเนาะต้นใหม่สงครามพุ่นละเบิ่งนี้นะ แต่ว่ารุ่นเฮากับบุฮู นี่มันเกิดบ่ทันเนี่ยเบิ่งนี่ มาแล้วก็ออกจากหันมาแล้วลูกมันจะ ซาอยู่นำอันนี้นะ ไปพุ่นบอนจนไปหาบ่อนข้าพเจ้า เห็นบนบนพุ่นเนาะ ออกไปพุ่นไปตามห้อง เพิ่นว่าตามห้อง สายห้องนี้นะ มันจะเป็น ลงไปพุ่นจะเป็นสายน้ำเป็นห้องห้วยแต่เก้าก็ เพิ่นบ่ได้อัดเคลื่อนนี่เนาะ มันจะเป็นห้วยเป็นนั่นไป ตามห้อง ไปพุ่นอันนั้น แต่ว่าน้องสายเพิ่นว่ามานี่แล้วมันมี มากเนาะ เป็นอัน ที่บ่แตก สะอยู่นำนี่เต็ม เต็มอยู่อันนี้นะ เออ ออกจากนั้นมาจะมีนะขึ้นมา นี่ พอมาจะมาเห็นแท่งตัวนี้เนาะพี่น้องเนาะ เอออันนี้ก็แม่น พอชั่งเป็นน้ำหนักนี่ก็จะประมาณร้อย กิโลแล้วนี่นะ กับบุกไก่ ประมาณเนาะ อยู่ในแท่ง ในแท่งเนาะออกมาแล้วจะเป็นลูกนี่เป็นลูกมนมน มันนี่จะเป็นหัวเนาะ ออกจาก แท่งอันนี้นะเนี่ยมันเป็นอยู่หูนี่นะ หูนี้นี่เนาะ นี่จะออกมาเป็นนี่ แต่เรื่องงามดีเนาะ ตัวนี้นี่มันอยากทึกดินโดนแล้วมันก็บ่งามปานใด ปะอันนี้แหละ นะเป็นอันนี้ ถ้าผู้ใดสนใจ อยากมาเบิ่ง ก็มาได้เนาะ ตรงนี้เป็นอันนี้มา อ่าเท่านั้นละน่าเป็นอะไรจบคลิปตอนเท่านี้เนาะ ถ้าผู้ใดสนใจก็แท็กมา